พี่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวทำแผน <coughs> ของรอบเช้าให้นิดหนึ่งพอดีเห็นโอ้โห เมื่อเมื่อคืนเนาะมันดีดมาแรงมากแล้วดีดดีดมา break break อะไรอะเบรกแนวที่ที่ที่ทำไว้ จริงๆอ่าถ้าถ้าดูตาม pattern ตอนนี้เหมือนเหมือนจะลงแล้วเหมือนเหมือนจะลงมาต่อแล้ว โดยที่ ชุดชุดนี้ชุดนี้ yellow <coughs> ไอ้ตัวนี้ที่มองว่าเป็นแนวต้านใช่ไหม ไอ้เนี่ยเป็นเป็นแนวต้านเดิมเป็นแนวต้านเดิม ราคามันมีการ ปึ้งแล้วก็ลงมารับตรงนี้ปึ๊บแล้วก็ดีดกลับขึ้นไป พอดีดกลับขึ้นไปคราวนี้มันลงมารับตรงนี้ต่อแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปแต่ว่าชุดโอชุด overbought ชุดนี้ มันไม่ผ่าน high เดิม ไม่ผ่าน high เดิมแล้วก็ชุดนี้มีการตบหลุด low แล้วตอนเช้าตอนนี้มีการตบหลุดหลุด หลุด low ตรงนี้ อ่ะคราวนี้ก็ให้มองอย่างเงี้ย อ่ะลบอันนี้กัน อันนี้ time frame สิบห้านาทีนะเดี๋ยวขอ เปิดไปดู time frame หนึ่งชั่วโมง เนี่ย time frame หนึ่งชั่วโมงยอดยอดยอดเดิมของมันที่เรามองคือตรงไหน คือตรงนี้ นี่ wave สี่คือตรงนี้ ชุดนี้ทั้งก้อนคือ wave ห้าอืม ชุดนี้ทั้งก้อนคือ wave ห้าเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ที่เรามองไว้คือหนึ่ง ตรงนี้เป็นสอง ตรงนี้ลงมาเป็นสาม อ่ะ จริงๆผมก็แอบกังวลเหมือนกันนะว่าไอ้ตรงนี้อาจจะเป็นสี่แล้วก็จบห้า fail ไปเลยแล้วก็ชุดนี้ขึ้นเป็น cycle ใหม่ แต่ดูดูแล้วเนี่ยหลังจากที่เห็นเห็น hidden bear hidden bear ของชุดเนี้ย เออหลังจากเห็น hidden bear ของชุดนี้น่าจะตรงนี้เออตรงนี้ไหม เออเทียบนี้เทียบนี้ ก็เลย เออคิดว่าน่าจะลงต่อแล้วล่ะเนี่ย น่าจะลงต่อก็เลยมองตรงนี้น่าจะเป็นหนึ่ง สอง สามแล้วก็ size degree พอๆกันแหละ สี่ ทีเนี้ย ถ้ามันลงแบบเนี้ยกลัวว่ามันจะไม่ใช่ กลัวจะไม่ใช่อิมไอชุดนี้อาจจะไม่ใช่ impulse ละ ชุดนี้มีโอกาสที่จะเป็น motive เพราะว่าสอง สี่มันไม่สลับ นะเนี่ยสองมาอย่างนี้เนี่ย A B C flat ไอชุดนี้ก็เหมือนกัน สี่ สี่เนี่ยก็เป็น A B C และไอนี้มันปรับลึกเกิน เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด นี่ นะเกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด น่าจะเล่นราวๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อืม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอดี เนี่ยมันให้อารมณ์ของ flat flat ในตระกูล weak B ซึ่งถ้าเป็น flat ตระกูล weak B จริงไอ้ขาที่ ไอ้ขาที่ดีดขึ้นไปตรงเนี้ย เออไอ้ขาที่ดีดขึ้นไปตรงเนี้ยควรที่จะไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง แต่ เอ๊ะเกินไหม ลองเช็คดูดิ ร้อยสามสิบแปดจุดสอง นะเกินมันเล่นเป็นระดับ ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แหย่ไส้ อ่าถ้ามันแหย่ไส้อย่างเงี้ย คือคือให้ให้อารมณ์แบบนี้ดีกว่า มองว่าตัวนี้เป็น flat ตัวนี้ก็เป็น flat เพราะฉะนั้นการลงชุดเนี้ย มีโอกาสที่จะลงเป็น non อ่าแทนที่ว่าจะลงมาเป็นอันนี้ C ใช่ไหม แล้วก็ไอ wave ไอ wave ห้าทั้งชุดเนี่ย อาจจะเล่นเป็น impulse เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใช่ไหมตอนเนี้ยมุมมองเนี้ยผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ละ น่าจะลงมาเป็น wave ห้าเนี่ยน่าจะลงมาเป็น non นะน่าจะลงมาเป็น non เอ่อให้มองอย่างนี้ให้ตี trend line trend line ชุดนี้ลงมา นี่ขา A อันนี้ขา ขา C อย่างนี้ อ่ะแล้วก็ ตีคู่ขึ้นไปอย่างนี้ เนี่ยให้มองเป็น non ถ้ามองเป็น non โอเค A B C X ขอวัดขอวัด X นิดนึง เงื่อนไขเงื่อนไขนี้จะโดนทำลายก็ต่อเมื่อราคามีการ ทะลุ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดจุดแปด โดยประมาณ ถ้าราคาทะลุชุดนี้ปุ๊บมีโอกาสที่จบแล้ว ไอชุดไอชุด ไอชุดที่ลงมา wave ห้าตรงนี้อาจจะจบตรงนี้เลยเป็นห้า fail เอ่ออาจจะจบเป็นห้า fail แต่ตรงนี้เป็นการฟอร์มหัวขาขึ้น เป็นการฟอร์มหัวขาขึ้นของของชุดใหม่ ซึ่งเป้าหมายการขึ้นของมันให้มองไปที่ สองหกเอ็ดจุดแปด เทียบดีกรีนี้ เทียบดีกรีนี้ เพราะอะไรฮะ กราฟ oversold oversold ยก low อ่ากราฟ oversold ยก low ตรงนี้ ฉะนั้นให้ให้ไอเดียแบบนี้ ให้ไอเดียว่าไอชุด wave ห้าชุดเนี้ย ถ้าจะลงควรจะลงด้วย ด้วยรูปแบบของอะไรฮะ A B C X แล้วก็ A B C อาจจะลงมาอย่างนี้ หัวขาขึ้นเพิ่งเพิ่งเกิดเมื่อคืนก็คือตรงนี้ แต่ไอหัวขาลงยังไม่โดนทำลาย หัวขาลงคือตรงนี้เลย เนี่ย ตรงนี้เลย เออ ตรงนี้เลย อย่างนี้ เนี่ย หัวขาลงคือ ให้มองที่หนึ่งเจ็ดสี่หกนี่แหละ เออ ให้มองที่หนึ่งเจ็ดสี่หก หนึ่งเจ็ดสี่ห้าโดยประมาณ ก็อาจจะลง ลง ค่อยๆไต่ลงมา ค่อยๆไต่ลงมาประมาณนี้ แล้วก็ค่อยถึงเป้า แต่คือทั้งหมดเนี้ย หน้า หน้าลงจะเสียหายก็ต่อเมื่ออะไรฮะ ก็ต่อเมื่อราคามีการเบรก หกสิบเอ็ดจุดแปด ชุดนี้ ก็คือ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดจุดแปด อ่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดจุดแปด ทีนี้ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราเห็น เราเห็น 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 hidden ชัดเจนแล้ว คราวนี้ไปย่อย ย่อยไปดูใน time frame สิบห้า นาที ย่อยไปดูใน time frame สิบห้า นาที เห็นอะไรบ้าง อ่า time frame สิบห้า นาที เช็คเลย เช็ค overbought oversold overbought ของ อาร์ เอส ไอ ก่อน จาก high จาก high ชุดนี้ high ชุดนี้ย่อ oversold ชุดนี้ overbought ชุดนี้กราฟไม่ผ่าน high ย่อค้างย่อ อ่าไม่แตะปึ๊ดอ่าเป็นชุดนี้ชุดนี้ไม่ใช้มาใช้ชุดนี้ อ่ากราฟไม่ผ่าน high ค้างย่อ ย่อเสร็จ อ่าหลุด low หลุด low ตรงนี้ใช้ชุดนี้ได้เลย หลุด low ตรงนี้ไม่มียังไม่มี overbought ยังไม่มี overbought อันนี้เพิ่งมาแตะแล้วก็มี oversold ตรงนี้ เนี่ย แล้วก็มี overbought ตรงนี้นี่ overbought ตรงนี้เมื่อคืน กราฟไม่ผ่าน high กราฟไม่ผ่าน overbought รอบรอบก่อน อ่าค้างย่อชุดนี้ย่อต่อ เราใช้เป้าการลงของชุดนี้ได้เลย เนี่ยเป้าการลงของชุดนี้ นะลองวัดดู นั่นแหละก็ประมาณ หนึ่งเจ็ดสี่หก เป้าการลงก็คือหนึ่งเจ็ดสี่หก ส่วนส่วนชุดนี้ส่วนชุดนี้ที่มันมีการฟอร์มหัวขาขึ้น เมื่อคืน อ่ะมาเช็คดู ว่ามันไปมันไปได้ถึงมันไปได้ถึงไหนถ้าเรามองถ้าเรามองเป็นรอบรอบ อาร์ เอส ไอ ตรงนี้ oversold oversold นี่ อ่ะนี่ครับปุ๊บนี่มันมันมันไม่ผ่าน high เดิมมันค้างย่ออยู่แล้ว อ่ะถ้าเราถ้าเราลองเช็ครอบของของของ Sto ก็จะเป็น over oversold oversold overbought overbought ลงมา oversold ลงมา oversold เด้งไป overbought กราฟไม่ผ่าน high เดิมค้างย่อ ย่อเสร็จลงมา oversold oversold นะอันนี้อันนี้จริงๆมัน มันหลุด low นะแต่มันอาจจะดีดด้วย ด้วยกับว่ามันมันไอชุดไอชุดไอชุดย่อชุดนี้อาจจะลงมาถึงเป้าแล้วก็แล้วก็เกิดการดีด แต่ถ้าให้มองก็ใช้ใช้ชุดนี้ได้เลย เนี่ยอาจจะใช้ชุดนี้ได้เลยในการวัดเป้าขาขึ้นขึ้นไปอย่างน้อยต้องเล่นประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ถ้าเป็นต้านแข็งก็คือ สองหกเอ็ดจุดแปด เนี่ยกลางชุดนี้ได้เลย อ่าประมาณนี้ ก็แนวต้านมันก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็คือตรงนี้ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง แนวต้านแข็งก็คือ หนึ่งเจ็ดแปดสอง ชุดนี้ยังไงชนก็ร่วง อ่ายังไงชนก็ร่วง อ่ะก็ให้อ่ะมุมเป็นมุมมองประมาณนี้แล้วกันพี่ ในการเทรดตอนเช้าก็คือมองว่าไอ้ชุดเนี้ยน่าจะลงมาเป็น A B แล้วก็ C อีกหนึ่งขา อ่าส่วนส่วนหัวขาขึ้นชุดเนี้ยน่าจะน่าจะถึงเป้าของมันแล้วล่ะดูทรงแล้วก็อาจจะใช้หัวตรงนี้ ใช้หัวตรงนี้ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อ่าก็จะได้ประมาณนี้พอดีแย่ไส้พอดีเลยด้วย เออ อ่ะก็ลองลองลองเอาไปทำเป็นหน้าเทรดวันนี้ดูและเงื่อนไขในการที่จะทำลายภาพขาลงตรงนี้มันต้องไป break break เท่าไหร่ฮะหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดจุดแปดโดยประมาณ อ่าฮะก็ลองลองดูเนาะ เพราะว่าดูทรงแล้วชุดชุดชุดขาขึ้นชุดเนี้ย มัน oversold sto oversold แต่กราฟยังยก low เห็นไหม เนี่ยอันนี้เนี่ยชุดนี้เนี่ยกราฟมันยก low ถ้ากราฟมันยก low ยังยังคือมันยังมีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปต่อยังมีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปต่อ อ่ะ ลองดูแล้วกันนี่ของของ time frame สิบห้านาทีนะแต่ส่วนของ time frame หนึ่งชั่วโมงนี่คือโอกาสย่อย่อตัวลงมาสูง ดังนั้นเอาใช้ time frame ใหญ่ในการคุมในการคุมหน้าเทรดเนาะ อาจจะได้ไม่ไม่ จะได้ไม่หลงใน sub wave ย่อย ไปดูถ้าถ้าสี่ชั่วโมงล่ะ อ่าสี่ชั่วโมงก็ สี่ชั่วโมงก็ยังไงเนี่ย เออยังมีโอกาสขึ้นได้ต่อนะ สี่ชั่วโมงยังมีโอกาสขึ้นได้ต่อ อืม สี่ชั่วโมงเนี่ยกราฟยังขึ้นได้ต่อแต่ดูเหมือนว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอยากย่อมากกว่าเนาะ อ่ะลองดูแล้วกันถ้าใช้ถ้าใช้หนึ่งชั่วโมงในการเทรดก็ ถ้าใช้หนึ่งชั่วโมงในการเทรดก็รอดูชุด oversold ชุดนี้แล้วกัน เนี่ยชุด oversold ชุดนี้ชุดนี้ ถ้ามีการ oversold ลงมา oversold ลงมา ถ้าหลุดหัวเนี่ยโอเคจะสวยหน้าลงจะจะจะมาอีกรอบหนึ่ง แต่ระวัง pattern ให้ดีเนาะจริงๆชุดนี้ pattern มันมาแล้วแหละเนี่ยแล้วก็มันย่อหนึ่งรอบแต่การย่อหนึ่งรอบเนี่ยให้มองว่าเอ้ยถ้าถ้าใช้ดีกรีขั้นต่ำมันมันประมาณเท่าไหร่ เออ ถ้าใช้เป็นดีกรีขั้นต่ำ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเนี่ยใกล้ๆละ ให้มองที่ สามสิบแปดจุดสอง ไว้ก่อนแต่แต่แต่ถ้า ส่วนตัวผมผมมองตรงนี้ หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง จุดสอง ประมาณนี้ฮะ แผนแผนเช้าก็ประมาณนี้พี่ โอเคครับ